พี่น้อง พี่น้อง บ
สบายดีพี่น้อง
่แล้วดอกพี่น้องเอ๋ย บ่แล้ว อืม เบิ่งคักแหละ คืออะไรวะซั้น หันหน้ามาใหม่เฮ้ย สักคอนเองเอาภาพคักๆ โอ้ย คือมัวเฮ้ย ขอโทษ บ่แล้วพี่น้อง เนาะ กะหลายคู่หลายคนก็คือสิเห็น เอ่อ
นี่
หลายหลาย
สังเกตถ้าสังเกตเบิ่งให้ดีนะเสามันเซแล้วมันโยก
หลายหลายช่องเนาะที่มารีวิวหรือว่าถ่ายคลิปแต่ว่าโต อ่ะ โอ้โห อ้าว น้องอีพ่อ
เออ
หลายคนก็คือสิมาแล้วล่ะบัดนี้ ยังแต่เฮาบ่ทันมา เฮายังบ่ทันรีวิวพี่น้องจ๋า เนาะ บ่แล้ว งานนี้นะบ่แล้ว ถ้า <laughs> ถ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคน ทุกคนบ่ช่วยกันเนาะ บ่แล้วแท้ๆเบิ่งหน่อยติ อืม
ก่อนจะดูตัวนั้นดูตัวนี้ก่อนมา ดูศาลา
อันนี้ศาลาหลังเก่าพี่น้อง
ศาลาเก่าถ้าเบิ่งสังเกตบางทีมันโยกมาทางนี้เบิดแล้ว มันเอ็นมาทางนี้แล้วเนาะถ้าเบิ่งทางนี้ อันนี้มันเป็นโค้งเลย เสามันหักเลย
อันเฮามาผัดมาผัดปั๊บบ่มีคนเฮ็ดเนาะ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดตอนแลง เขาเจ้าเมือเบิดแล้ว แต่พุ่น เออ ฮะ อืม
เล็กมาบ่ทันเบิด
อันนี้ศาลาหลังเก่าพี่น้องเอ้ย
หน่อย
อันนี้ศาลาหลังใหม่
หน่อยขึ้นมา สี่พันก้อน
เฮ้ยสะคอน อันนี้ศาลาหลังใหม่
อืม
เนาะพี่น้อง พี่เฮ้ย มาเว้าอีพี่ มาพิง มาพิงหายพี่ พี่มาพี่ เนาะกะนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กะจั่งใด <laughs> เฮาสิเว้าว่าจั่งใด คนทุกข์คนยากคนจนก็ไปมาแล้ว น้ำท่วม เฮาก็ไปมาแล้ว อะไรอีกเฮ้ย วัดบ้านอื่น
ก็ไปมาแล้ว
ก็ไปมาแล้ว อันนี้วัดบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ย ศาลาวัดบ้านเจ้าของ เนาะ บ้านเกิดตัวเราเอง แล้วก็เบิดพี่น้องเบิดซุคนที่มารีวิวหั้นแหละ ลูกหลานเอื้อยน้องเบิดทุกคน บ้านเกิดของเราเองอันนี้เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใจบุญก็สิบ่ช่วยบ่ เอ้า เนาะพี่น้อง ป้าตัวเฮ้ย เออเบิ่งเบิ่งเอียงเออมันย่าน เฮาเก่ายังบ่ทันมาใกล้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเป็นไข้แล้วเฮายังบ่ได้มาใกล้เด้ตอนที่เขาเจ้าขุดกุ่นกุ่น เฮ้ย บ้านนาโมงคือมาเก่งแท้บ่ เขาเจ้าขุดมื้อใดนี่นะ บ่แม่นสามมื้อติ เนาะ แล้วแหละผมดูคุมบักเลิก
เหล็กนะดัดไปเรียบร้อยแล้วพุ่น แต่ว่าเตรียมเอาลง
อันนี้ก็คือ ผู้ใจบุญใจกุศลอยาก ร่วมทำบุญขุดน้ำบ่อก่อศาลาได้บุญหลายได้อพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นก็เว้ามาอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆคือถ้า เอ่อ ลุงป้าน้าอาพี่ป้าน้าอาคนใดอยากร่วมทำบุญกับ ศาลาวัดบ้านเฮาอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เรื่องเสาเรื่อง
ก็ สามารถติดต่อมาได้เดี๋ยวเฮาสิแปะ ไลน์ เฮาไว้ให้แล้วก็สิแปะเฟซเฮาไว้ให้ในใต้คอมเมนต์หั่นล่ะเนาะ ไลน์ เฮากะ บี โอ วาย เจ็ดสี่แปดเจ็ด ตัวพิมพ์น้อย อันนั้นเพิ่นสิเทเสาบ่เฮ้ยหรือแนวใด
อืมเป็นโครงเหล็ก เขาเจ้าเทพื้นเรียบร้อยแล้ว
มื้ออื่นนี่เพิ่นสิย่อเสาเอก
แล้วก็สิมีการถวายสังฆทาน
แม่น ด้านหลังนี่ก็สิเป็นศาลาหลังเก่า บ่แม่นเป็นร้อยกว่าปีแล้วบ่เฮาเกิดมาเฮาก็เห็น บ่อนเล่นตั้งแต่ยังน้อยก็เดินวัด พี่น้องเอ้ย เนาะผู้สิมีจิตใสใจศรัทธาอยากร่วมทำบุญ อันนี้ถือว่าบุญอริอรอได้นี่ บ่แม่นว่า อันนี้คือวัดเนาะพี่น้องบ่แม่น บ่แม่นตัวบุคคลนะ อันนี้คือของส่วนรวมเด้ บ่แม่นของ เฉพาะตัวบุคคลเนาะอันนี้เป็นของส่วนรวมของบ้านซั่นซะ ได้ยินมาว่าอัน ถ้าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเสาน่ะ เพิ่นตั้งราคาไว้เสาเท่าใดกันนะเฮ้ย
สามพัน
เพิ่นตั้งราคาไว้เสาเสาละ สามพัน บาท แต่เฒ่าแม่นะกับแม่น้องมิ้นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเอา คนละเสา แต่ว่าเฮาเองน่ะยังบ่ทันเว้าดอก ยังบ่ทันเว้า
ทั้งหมดน่ะมีจักเสา เสาแปดซั่นบ่
ซอบแปดอะเฮาเฮาเองบ่ได้นับเฮ้ย มึงเบิ่งนับเบิ่งดู
สี่ สี่แปด
อีเอียงนี่เนาะ สองสี่ ห้าหกเจ็ด
แปดนะเท่าแปด
เจ็ดสี่เศร้าแปดอืม เศร้าแปดเสาพี่น้องเอ้ยศาลา
ตอนศาลาก็บ่ได้ใหญ่โต
ตอนแรกว่าสิเอาสามสิบสองว่าซั่นหัวพื้นที่มันบ่พอที่ผมว่าตอนนี้ยังบ่ทันมา โอ้ยส่ำนี้ก็โอเคเลยนะเฮ้ย เศร้าแปดซ้ำกันกับบ้านสะจอยบ่แม่นบ่
ก็บ่ได้หลังใหญ่ก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
ใหญ่เติบได้ ผู้ไปฮอดผู้
ก็นั่นแหละก็บ่ได้ว่าหรูหราแบบ คือในเมืองเขาเจ้าดอก
หลายคนก็สิถามมาว่าสิใช้งบประมาณเท่าใดบ่พี่น้อง ในส่วนนั้นน่ะบ่ได้กำหนด
กำหนดบ่ได้
เพราะว่า งบนี่มันก็บ่มีดอก
ก็อิงตามงบ
ก็สิถามอีกบางคนก็สิถามว่าได้งบมาแต่ไสคือหลวงพี่ทางกรุงเทพมันก็ถามมาได้ได้งบมาแต่ไส ก็บ่ได้มาแต่ไสได้มาจากชาวบ้านเก็บกัน
ว่าง่ายๆคือก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมีงบจั่งใดก็เฮ็ดไปซะนั้น
หลังคาละ แบบว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วก็มีผู้ใจบุญใจกุศล มีจิตศรัทธามา ร่วมต่อยอดโมทนานะบางคนเพิ่นก็ เป็นเจ้าภาพปูน อิฐ
สภาพอิฐหินปูนทราย
บล็อก โน่นนี่นั่นซอยเรือกันหั้นนะพี่น้องแบบ นี่นะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆงบประมาณก็บ่ฮู้ ถ้าสิว่าไว้เดี๋ยวมันสิเลย ยาคูนะขยันขยัน
ก็เฮ็ดจนกว่ามันสิแล้ว
ยาคูนะเห็นแต่สองอื่นมาถ่ายนะเพิ่น ลุยงานเอง มันมันฮ้อนแดด อืม เขาเจ้าฉลาดได้เอาเต็นท์มากางเลยกะ พากันผสมปูนในนี้ เนาะ ขอเรียนเชิญเด้อจ้าลุงป้าน้าอาสุขุสุคน
คุ้มแล้วก็ขุดเรียบร้อยเทพื้นมันเรียบร้อยแต่ย่อเหลือแต่สิ ย่อเสาตั้งเสาแล้วก็สิเทปูนนะมื้ออื่นสิเป็นย่อเสาเอกแม่นบ่
แม่น
นี่ นี่คือโครงเหล็กโครงเสา แต่ละต้นคือ
โอ้สาเหตุที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดตอนแรกนะ เหล็กเบิด
เหล็กเบิด
บ่ได้มาส่งเด้หาก็มาส่งเหล็กหาก็มาส่ง
อันนี้คือบริจาคจ้างสร้างสายคือ ชาวบ้านพากันเฮ็ดเอง
อืม ข้อมูลนะ
ช่วยกัน
ข้อมูลนะบางคนก็อาจสิเบิ่งช่องอื่นไปแล้วก็สิรู้แล้วแหละ แต่เฮามาเพิ่นบ่ได้ปรับกับผู้ใหญ่เพิ่นอยู่นะเฮาก็เลย
อันนี้เฮ็ดหยังมัน
เฮาเอา ของมาปะไว้
เขาเจ้าเฮ็ดหยังมัน
บ่รู้ อย่าถามฉันเลย
อันนี้เป็นฐานนั่นเอง
<coughs> บินไปละนางงาม หันละ พี่น้องเอ๋ย บ่ว่าสิเป็นลุงป้าน้าอาที่อยู่เมืองนอกเมืองนาหรือว่า อยู่อยู่ไสก็ตามแต่นะ เนาะ อยากร่วมทำบุญเออเห็นว่าเออ ตรงนี้เนาะ เพิ่นสิสร้างศาลาเพิ่นสิทำบุญเนาะเออ อยากร่วมทำบุญกับบ้านเฮาซะก็ ยินดีพี่น้องเอ๋ยเนาะบางคนก็ว่าไปอยู่เมืองนอกว่าบ่มีวัดบ่มีหม้องทำบุญแบบนี้นะ ก็เออ เห็นแล้วสนใจ อันเฮานะเฮ้ย อันเวลาทางอัน บ้านพี่เมืองน้องเพิ่นนี่นะทางฝั่งไทยนะนะแบบเขาเจ้าเฮ็ดบุญโน่นนี่นั่นอันผ้าป่ากฐินจังซี่นะแหละเขาเจ้ารวมยอดมาแล้วก็มาโพสต์ลงเฟซนะ เท่านั้นแสนเท่านี้ล้านแล้วสะอ่อนแหม เอออีหลีนะ สะอ่อนออนซอนแบบว่าเออ
ทางบ้านเฮาก็คือกันเวลาเฮ็ดบุญผ้าป่าก็ส่วนใหญ่ก็มาจากกรุงเทพก็เป็นคนบ้านเฮาที่ไปอยู่กรุงเทพนะก็
แม่นแต่ว่ายอดมันได้มาบ่หลาย
เฮ็ดซุปีเนาะแต่ว่า
ยอดได้มาบ่หลาย
ปีสองปีมานี่ก็ติดโควิดเขาเจ้าก็เฮ็ดมาบ่ได้
แต่ว่าเราเห็นอันยอดอันที่เพิ่นทำบุญอยู่ทางฝั่งไทยนะเท่านั้นแสนเท่านี้แสนนะเราโลดสะออนคิดในใจโอ้ยอยากได้มาเข้าวัดเจ้าของเด้ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ว่าซั่นซะ ในตรงนี้ก็ส่วนนี้ก็ ก็เพื่อบ้านตัวเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อบ้านเราเอง
สิบ่เฮ็ดไอ้บ่เฮ็ดหลังใหม่ก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าหลังเก่ามันก็ทรุดโทรมแฮง มันทรุดแล้วมันเซแล้วก็เสามันก็แตก
บ่ว่าสิเป็นพี่ป้าน้าอา ลุงน้าบ่าวน้าสาว เนาะไผก็ตามแต่เบิดทุกคนหั้นแหละที่เคยช่วยเหลือช่วยเหลือเรามา เนาะที่เคยร่วมทำบุญกับเรามาช่วยเหลือ ส่วนตรงนั้นตรงนี้หม้องนั้นหม้องนี้ ถ้าเห็นคลิปนี้ ถ้าเห็นคลิปนี้ ก็อย่าลืมเด้อ ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน ตอนนี้ก็เจ้าของอ่า เสาน่ะงบที่สิเฮ็ดเสาน่ะ เขาเจ้าสิเทเอาล่ะวะเฮ้ย
เทเท เสาพวกนี้เขาใส่เทอยู่
ที่สิเฮ็ดเสาว่าซั่นซะก็ยังบ่ทันมีอันนั้นดอกก็สิมาเรื่อยๆ ก็เห็นช่อง ซอแพงช่องอีเจ้สายแดกก็หลายๆช่องอยู่ก็ มีผู้ใจบุญร่วมโมทนามานำเรื่อยๆแต่ว่า ตัวเราเองนี่ ก็ มีมาแล้วหนึ่งท่าน แต่ว่าของเพิ่นน่ะเป็นเป็นอาหารเพราะว่าเราได้เว้ากับเพิ่นแล้วว่าการที่ ชาวบ้านหรือว่า สร้างมาเฮ็ด อันนี้นะก่อสร้างนี่นะ การทำงานเนาะพี่น้อง มันก็ กองทัพก็ต้องเดินด้วย อุ้งอุ้งอุ้งด้วยพุง กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเราก็เลย เว้าก็เลยปรึกษากันกับ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่า มันก็ต้องมีกับข้าวกลางเว็นได้เราว่า อ่าอยากมีสปอนเซอร์ว่าซั่นซะ
แต่ว่ากับข้าวมันก็สิมีเวลาเดียวคาบเดียวคือตอนเพล
<coughs> แม่นตอนเที่ยง
เพราะเขาเจ้ากินข้าวมาจากเฮือนแล้วก็ต้องมาเฮ็ด ตอนเช้า
หั้นแหละเราก็เลยเว้ากันว่าเราอยาก มีสปอนเซอร์หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนในด้านนี้นำบ่แม่นว่าสิ อันพี่น้องบ่แม่นว่าต่อยอดอันตอนนี้ก็เออ ต่อยอดสร้างศาลานี่ก็ได้หรือว่าอยากช่วยเหลือในด้านเรื่องอาหารแบบนี้นะอาหารกลางเว็นเนาะตอนเที่ยง พอให้พวกที่สร้างเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะเนาะ จั่งสิได้มีเหือดมีแรงว่าซั่นซะมีของอยู่ของกินแซ่บๆแบบนี้นะ เพิ่นก็เลยฝากมาให้ หั้นล่ะ หลังเก่า ได้ยินข่าวว่าสิบ่ม้าง อีกข่าวหนึ่งมาว่าสิม้างเฮาน่ะเสียดายแหมเฮาบ่อยากให้ม้างปานใด
อันมากนั้นมากแน่นอนคือตอนนี้นะมันมากบ่ได้พอยังลงวัดลงวาอยู่
เพราะว่ามันเป็น มันทรุดโทรมเกิน
พอเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วก็ต้องม้างออกเพราะมันบังอยู่ด้านหน้า
ทรุดโทรมเกิน ช่องเฮาก็เป็นมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ลงมา ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นแหละก็บ่แม่นว่าสิ แบบบังคับหรือว่ากดดันตัวเองดอกว่าสิให้มันแล้วแล้วแล้วโลดหั้นนะ อันผู้ใดยังบ่ทันพร้อมหรือว่าพร้อมตอนใดก็ ก็บ่ว่า ก็ติดต่อมาได้ทางเฟซเฮาหรือว่าทางเพจก็ได้ เพจก็บ่าวฝั่งลาวเป็นภาษาไทย เฟซก็บอยชินกรเดี๋ยวเฮาสิแปะไว้ให้ ทางคอมเมนต์ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องจ๋า หันหน้ามา บ่แล้วก็ยังว่า เบิ่งครั้งแรกมันบ่แล้วง่าย อืม อันนี้นะเว้าตรงๆเลยเฮาก็อาศัย อาศัยพี่ป้าน้าอาผู้อยู่เมืองนอกหั้นแหละเนาะ <laughs> เอาตรงๆเลย อาศัยพี่ป้าน้าอาผู้อยู่เมืองนอกหั้นแหละสมมุติว่าเพิ่นฝากมาจั่งซี้ซะ ร้อยหนึ่งห้าสิบประมาณนี้ มันก็ได้หลายเลย หนึ่งร้อยดอลจั่งซี้นะมันก็ได้หลาย ก็ซื้อของก็ได้เป็นชิ้นเป็นอันแล้วหนึ่งร้อยนะ เนาะ แล้วก็ ก็บ่จบส่ำนี้พี่น้องเอ้ยก็สาธุบุญนำเบิดสุผู้สุคนที่ร่วมโมทนาบุญมา ก่อนหน้านั้นนำคนอื่น นำพวกอีเจพวก ลูกๆหลานๆหั้นแหละเบิดสุผู้สุคน
ทำบุญมากับไผก็ตามแต่ก็ลงตรงนี้เบิดคือเก่าเนาะ
อนุโมทนาบุญมา แม่น แม่น
วัดศาลาก็บ่ได้เป็นของไผเป็นของวัด
แม่น
ของส่วนรวมของ
บ้านเฮาคนบ้านเฮา และบุญก็บ่ได้เป็นของไผ บุญน่ะเป็นของผู้ที่ ทาน <laughs> เนาะ เว้าหลาย บ่เว้าหลายดอก พี่น้องเอ๋ย เปิดรับเป็นอย่าง เปิดรับอย่างทางการแบบนี้นะเนาะช่องเฮา เปิดรับเอ่อ งบบริจาค ช่วยสร้างศาลาวัด บ้านนาโมงเมืองไชยบูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ไป
ตามจิตศรัทธา
ตามตามจิตศรัทธา น้อยหลายบ่ติ ก็สิบบาทซาวบาท พันกีบสองพันกีบ
บางคนก็ซอยมาเออปูนชิปสอบก็มี
อืม บ่าวมีสิเป็นเจ้าภาพยังนี่
มีส่วนร่วมแน่นอนพี่น้องบ่น้อยก็หลาย
<laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบแน่นอนเนาะ
เพราะว่าการสร้างเนี่ยมันบ่ได้ว่าสร้างแบบเดือนสองเดือนหรือแล้วภายในปีนี้คือก็ตามแล้ว
แม่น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  เฮาน่ะก็มีส่วนเฮาเฮาเฮาน่ะเฮาการันตีไว้เลยว่าเฮาน่ะมีส่วนอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่กับงบนะ
แต่ว่าเฮายังบ่ทันเว้า
คือพวกเรามีส่วนร่วมอยู่แล้ว
เฮายังบ่ทันเว้าว่าเฮาสิ
บ่อย่างใดอย่างหนึ่งก็
ตัวใด
มีเออ
มีอยู่แล้ว หมายถึงเงินส่วนตัว <laughs> ก็คือได้ร่วมทำนำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะได้ร่วมทำบุญนำกัน
บ่ได้ร่วมแต่เรื่องเงินอาจสิมีแบบมาจัดโรงทานหรือว่ามาทำกับข้าวให้เขาเจ้ากินมื้อนี้ก็ตั้งใจไว้ว่าไปในเมืองมาซื้อข้าวปุ้นมาว่าสิมาตำให้เขาเจ้ากินมาเพราะว่าเอ้า
แม่น ตอนแลงบ่ได้เฮ็ด
มาฮอดตอนเที่ยงเพราะว่าตอนแลงเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเขาเจ้าเมื่อเบิดแล้วมาตอนเช้าว่าซั่นโอ้ยซื้อข้าวปุ้นมาสามโล
ขอบใจพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนที่ติดตาม ไว้พบไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้ออื่นนี่ก็เพิ่นสิยกแล้ว
เอิ้น
มื้อดีแล้ววะจักค่ำวะเอกก็บ่รู้
ถวายสังฆทานพร้อม
แม่นแล้วก็สิยกเสาเอกขึ้นเลย
ยกเสาเอกเนาะแต่เราอาจสิมาประจำอยู่ตรงนี้หรือว่ามาทำกับข้าวหรือว่าตำหุ่งมื้อนี้เราก็ซื้อหมักหุ่งมาเนาะแล้วก็เครื่องปรุงหลายๆอย่าง
อืม แม่น หั้นล่ะ
อ่า
ตามนี้พี่น้องจ๋าสบายดี
แต่ว่าฮะ
ซื้ออันพวกหมักพริกปลาแดกแป้งนัวมาไว้พี่น้องตำบักหุ่ง
เด้ออยู่ดีมีแฮง
สาธุสาธุ
เริ่ม